สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนวิธีการถอดเล็บออกนะคะ ถอดเล็บวันนี้เนี่ย ที่เราติดอยู่นะคะ จะเป็นกาวแบบกาวซิลิโคนนะคะ ก็คือกาวแบบนี้ หน้าตาแบบนี้นั่นเองมันจะเป็นกาวเหมือนกาวสองหน้านะคะ มันจะมีความลักษณะยืดหยุ่นสูงนะคะ แล้วก็เหนียวมากนะคะแบบนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มถอดโดยวิธีอุปกรณ์นะคะสำหรับการถอดกาวซิลิโคนอย่างนี้เนาะก็จะใช้อันนี้เลยนะคะ ไม้ดันหนังนะคะ ข้างหลังจะเป็นแหนบเป็นแบบทรงแหลมแบบนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นมุมป้านเนาะ ต่อมานะคะ วิธีการดูนะคะ วิธีการดูว่าเล็บเราเนี่ยกาวที่เราติดมันเริ่มจะหลุดแล้วหรือยัง เราใช้วิธีทำอย่างนี้ค่ะ อย่างเงี้ยคือยังแข็งอยู่ คือนิ้วเราอะตรงเนี้ยมันขยับไปด้วยเห็นไหม แสดงว่ามันยังแน่นอยู่นะคะ ถ้ามันจะใกล้หลุดมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าไหนที่ใกล้หลุดอะเราบิดอย่างนี้ได้เลยโป๊ะ หลุดออกมาแล้วค่ะ กาวมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหมหน้าเล็บเราก็จะไม่เสียนะคะ ถ้าใช้กาวนี้ติดหน้าเล็บเราก็ไม่เสียนะ ต่อมาค่ะทุกคนเรามาเริ่มแกะนะคะ เรามาเริ่มแกะเล็บอื่นกันเลยดีกว่าอ่ะเราอย่างที่บอกไปคลิปเมื่อกี้เนาะอย่างเงี้ยคือแน่นแน่นมากนะไม่มี2วิธีที่เวลาเราแกะนะคะ เราจะใช้มือเราดันอย่างนี้ ดันอย่างนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหมตัวกาวมันจะหลุดออกมาเอง อ่ะนี่คือวิธีการแกะที่1นะมันจะง่ายมากนะมันจะหลุดออกมาเอง โดยที่หน้าเล็บเราไม่เสียอันนี้รอยเก่านะอันนี้รอยเก่ารอยเก่าที่เราติดกาวน้ำอะค่ะโอเค ถ้าใช้ไม้ตัวนี้แกะนะคะเราจะเริ่มจากการแซะด้านข้างแบบนี้ แบบนี้ นี่แบบนี้นะคะนี่คือวิธีการแกะ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะเล็บอื่นกันเลยดีกว่านะคะแกะเล็บอื่นกัน อย่างเงี้ยคือหลุดง่าย แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะอีกวิธีหนึ่งคือดันขึ้น อย่างนี้ อันนี้เหมือนกันดันขึ้น กดลงแอบหลุดแล้วนะคะเนี่ยกาวมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน ถ้าเล็บไหนนะคะยังหลงเหลือกาวแบบนี้อยู่ก็คือแกะออกนั่นเองนะคะ แกะออกให้หมดนะ คนเรียนรู้วิธีการแกะแล้ว ทุกคนก็สามารถติดกาวนี้ได้นะคะอย่างที่บอกกาวนี้ผลดีคือหน้าเล็บไม่เสียแต่ผลเสียคือมันไม่ทนนั่นเองนะคะ ท้ายคลิปค่ะเราจะมาบอกว่ากาวเนี้ยมันเป็นลักษณะยังไงนะทุกคน กาวเนี้ยมันจะเป็นลักษณะยืดๆเหนียวๆแบบนี้เลย ค่ะยืดๆเหนียวๆแบบนี้เลย นะคะมันมีความยืดหยุ่นสูงแล้วก็เหนียวมากนะคะทุกคน แนะนำให้ติดนะคะสำหรับติดแค่1-2วันนะคะให้ใช้กาวนี้แต่ถ้าจะติดเป็นอาทิตย์ให้แนะนำให้ใช้กาวน้ำนะคะ